Happy Mother's Day ค่ะ เพื่อนๆ นี่ Happy Mother's Day เด้อค่ะเด้อ ได้ดอกไม้มาเป็นกระถางเลยค่ะ กระติบข้าวบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง กระติบข้าวเอาไว้ซื่อๆ <laughs> เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง จังที่บอกเด้อค่ะ วันแม่ <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ จูลี่ก็ให้เบิ่งของขวัญที่ได้มา ว่าสิมาเปิดที่เหลือให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อัน โอ้ย โอ้ย กล้องกล้อง อันนี้จูลี่เปิดแล้วเด้อค่ะนี่ เปิดแล้วเดี๋ยวเราจั่งค่อยมารีวิวกัน ว่าแม่นอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมารีวิวกัน แต่ว่าตอนนี้มาเปิดที่เหลือก่อนเนาะค่ะ นี่ ของขวัญวันแม่ นี่สิเป็นสีเด้อค่ะ สี สีน้ำ อันนี้สิเป็นที่คั่นหนังสือ marker ที่เขาเอิ้น marker ค่ะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นกระดาษ กระดาษปริ้นรูปของอันของโกดัก กระดาษปริ้นรูปโกดักที่จูลี่ได้เครื่องปริ้นเครื่องปริ้นเครื่องปริ้นรูปมาเด้อค่ะพี่น้องตอนช่วงคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะนี่จูลี่ก็ได้กระดาษซื้อได้กระดาษมาเพิ่ม นี่ซื้อเป็นของขวัญวันแม่ ลูกกับลูกกับพ่อซื้อให้เนาะค่ะเนาะเฮาเฮาต้อง request ไปเพิ่นยังค่อยให้มาค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ request ไปก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น washi washi tape ก็สิเป็นพวกเทปที่สิมาใส่กับหนังสือจูลี่เด้อค่ะ หนังสือไดอารี่ที่เอามาใส่กับไดอารี่จูลี่ เบิ่งดูว่าจูลี่ได้ washi อันใดมาเนาะค่ะ
เปิดได้บ่เปิดได้บ่คือเปิดยากแค่ไหน
ที่เป็นลาย ลายเห็ดก็มี ลายเห็ด ลายดอกไม้ เห็นคักบ่ค่ะ ย้อนแสงจักหน่อยหนึ่ง ลายเห็ด ลายดอกไม้ ลายเห็ด ลายดอกไม้ ลายอ่า butterfly ผีเสื้อติ มีผีเสื้อ มีเห็ด นี่ washi washi tape จูลี่เอามาใส่กับไดอารี่น้อยจูลี่เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสี สีน้ำเด้อค่ะ สีน้ำ พูดถึงสีน้ำนี่ <laughs> พูดถึงสีน้ำนี่ ช่วงนี้จูลี่กำลังอั่นเรียนหัด หัดวาดสีน้ำเด้อค่ะพี่น้อง เจ้าของได้วาดสีน้ำ โอ้ย เห็นแล้วกะ เห็นเจ้าของวาดแล้วก็ภูมิใจเจ้าของหลายค่ะพี่น้องนี่หนังสือ หนังสือวาดสีน้ำจูลี่นี่ วาดเองเด้อพี่น้อง บ่ได้เรียนเด้อค่ะเด้อ จับพู่กันจับสีได้จูลี่ก็มาวาดเอง นี่ อาจสิบ่งามคือจั่งผู้เพิ่นเรียนมาผู้เพิ่นเป็นช่างเป็นหัวศิลป์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ โอ้ย เห็นแล้วก็ภูมิใจเจ้าของค่ะ วาดได้ปานนี้ <laughs> วาดได้ปานนี้แล้วภูมิใจเจ้าของคักค่ะพี่น้องนี่ นี่ จูลี่ก็บ่ได้จบศิลป์จบหยังมาเด้อค่ะพี่น้อง คิดอยากวาด คิดอยากเฮ็ดจูลี่ก็เฮ็ด จูลี่ก็วาดนี่ ได้มาประมาณนี้ล่ะค่ะ <laughs> นี่บ่แม่นวาดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้ <laughs> นี่วาดยากขนาดเด้ สีน้ำนี่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ พ่อกับลูกเพิ่นก็เลยซื้อสี ซื้อสีน้ำให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ่อกับลูกเพิ่นเลยซื้อสีน้ำให้ นี่ อันนี้ได้มาเป็นเซตค่ะนี่ มาเป็นเซต จั่งที่บอกเด้อค่ะ อันนี้จูลี่แกะแล้วตอนแรกว่าสิบ่ถ่ายหรอก แล้วก็เลยคิดไปคิดมา เอาเดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่ก็สิเป็นกระดาษเราสิใช้ ใช้วาดเข้ามาเป็นเซต นี่เนาะพี่น้องเนาะ กระดาษวาดสีน้ำ นี่ก็จะเป็นสีกับพู่กัน สีกับพู่กัน กับเครื่องวาด เครื่องแต้มสี นั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ค่ะ จูลี่มารีวิวของขวัญวันแม่ซื่อๆดอกค่ะ นี่ ตอนแรกเขาว่าสิบ่เฮ็ดคลิปดอก คิดไปคิดมาก็เลยเออ คิดเฮ็ดคลิป Yeah เบรกทำรีวิว Mother Day Present ติว่าซั่น Yeah, review Mother Day present for the fan here. Thank you, darling. <laughs> พระเอกค่ะพี่น้อง สั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ค่ะ จูลี่ก็มารีวิวให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะท่านก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe เลยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะ